ลูกธงชาติ
อย่าแกล้งพี่
เอาไหนลองทำดูสิใครทำได้แล้ว
พอดีว่าขามันลื่นนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำดูสิเอา
ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
ออกกำลังกายยังไง
แล้วเราขาแบบนี้
เออ
วิธีง่ายๆก็จะทำอย่างนี้แล้วก็เอาออก ข้าขาไว้ตรงนี้นะคะข้างหนึ่งนะจะแบ่งออกเป็นสองสีค่ะก็คือสีแดงกับสีขาวนะคะ
เราจะมาแข่งกัน
นี่นะเท้าข้างนี้นะคะจะอยู่
เราจะมาแข่งกัน
สีแดงนะคะแล้วเท้าข้าง
เพนดาอยู่
นี้นะคะจะอยู่สีขาว
สีอะไร
สีแดงค่ะ
แดง น้องอยู่สีขาวค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะมาแข่งกันสลับข้างเหยียบยางกันนะคะ
one two three go
นี่ <laughs> ก็คือเราแข่งกันว่าใครตกก่อนคนนั้น
ตอนนี้ ชนะ
เอ้ยแพ้ <laughs> พูดผิด มาเดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยดีกว่านะไป หนึ่งโอ้โหไม่ตัดนับเลย หนึ่งสองสาม
น้องแหว เป็นนาน1 คะแนนน้อง0 แต้ม อันนี้มิลันอันนี้อันดา ให้ดูชัดๆ1 2 3กองกลางปิ้งสองแก้วสองกองตอนนี้นะคะหนูได้1เพื่อนได้1เท่ากันแล้วค่ะ
มา หันไปไหนไม่หันหันไปหากล้องนี่เอง เล่นเลยก็แล้วกันนะ
1 2 3ก้ม ตอนนี้อันดาแพ้
ได้อะไรจากการเล่นครั้งนี้คะเนี่ย
ได้เหงื่อ
ได้ลมค่ะ
ได้เหงื่อแล้วก็ได้การ
โรคจิต
ได้อะไร
ได้เหงื่อแล้วก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งค่ะที่เหยียบสลับนี่นะคะที่เหยียบสลับยางอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะเหยียบอย่างนี้นะแล้วก็ถึง อย่างนี้นะคะ
เราก็ต้อง
ใครมา
ก็ง่ายดีนะคะ
ปูหนีบอีกค่ะ ปูหนีบอีกค่ะ
ก็ง่ายดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำอีก40 รอบ
อ้าวป๊อปปี้
ทำเถอะมีคนมารับแล้วนู่นน่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยัง
น้องขอเตรียมตัวเป็น ขี้ตอนนะคะ
โอ้โหทุกคนเซ่เลยค่ะ
1 2 3หักสี่เลยเมื่อกี้ ตอนนี้ขนาด2 คะแนนเท่าน้องละ น้อง3 คะแนนละขนาดแพ้ น้องแพ้
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เนี่ย ก่อนอย่าลืมกดไลค์ช่องมิลันดานะคะ
เอ้ยไม่ใช่
เอาอะไร
เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ป๊าป๊าระวังระวัง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายดูตัวพอ ไปเล่นก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องมิลานะนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย